โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาแพนด้าเม็ดม่วงแล้วนะครับนะอ่าแต่ว่าเกมนี้ก็เจอตึงเลยนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไวโอเลตฝั่งเขาเป็นอดีตกอเลียสนะครับนะอ่าแล้วก็เจอกับชนเลนกับฟอร์เรนติโน่ด้วยนะครับนะฟอร์เรนติโน่ก็อดีต Supreme นะครับนะก็เดี๋ยวตอนจบเกมทุกคนก็ดูที่ผมส่องโปรไฟล์เอาท้ายคลิปนะอ่านะครับนะและในเกมนี้เนี่ยผมก็กดมากับเพื่อนผมนะครับนะอ่าที่เล่นเอลสูนะชื่อ โอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับนะกดมาสองคนเด้อนะครับก็คือเกมนี้เนี่ยให้ผมดูแล้วค่อนข้างตึงใช้ได้เลยนะครับนะทำไมว่าผมถึงรู้เพราะว่าผมพากเสียงเขาที่หลังเออนะเพราะเกมนี้ผมไม่ได้แบบอัดไปด้วยพูดไปด้วยเนาะเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นในมือถือนะไม่ได้เล่น iPad นะครับนะก็เลยต้องมาอัดเสียงย้อนหลังอีกทีนึงเอานะครับนะก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเกมนี้ผมจะเป็นยังไงแล้วก็จะตึงสักแค่ไหนนะครับก็ไปดูเลยก็คือตอนนี้เนี่ยประมาณเอ่อแรงนะครับนะมันเกือบเกือบ Supreme ละนะครับนะประมาณสี่สิบกว่าดาวนะกับประมาณเกือบซูอ่ะเออเขาเรียกว่า เกือบซูได้ป่ะผมไม่รู้ว่าเออไอเกือบ Supreme เขาเรียกว่า rank อะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอนธรรมดาเขาเรียกคอนต้นใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าเกิดสี่สิบดาวผมไม่รู้เขาจะเรียกว่าคอนปลายหรือว่าเออเกือบซูแต่ว่าเพื่อนผมบอกว่ามันเกือบซูนะครับนะเออประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดชนะเกมนี้ผมก็ขึ้นสี่สิบสี่ดาวนะแต่ผมไม่คิดไงว่าจะเจอกับอดีตกอเลียสนะครับนะก็โอ้โหถือว่าเป็นเกมที่ตึงใช้ได้เกมนี้ก็มีนาคอสนะครับนะนาคอสนี่ถือว่าถือว่าดีนะถือว่าดีช่วยกันล้วงนะครับเกมนี้ก็ดับตัวถือว่าโอเคนะฝั่งผมนะครับ มีอารัมด้วยเอามาจับฟอร์เรนนะครับเขาเอามาจับฟอร์เรนนะอันนี้ผมก็จะเอ่อลองลงไปแท็กกลางดูนะครับนะเออลองลงแท็กกลางดูนะเพราะว่า mage เขาลงไปล่างไงลงไป fight ล่างนะครับผมก็จะลงไปแท็กกลางอ่ามีอิกกี้มาเคลียร์ฮะตอนนี้เดี๋ยวต้องระวังหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าโดนอิกกี้ตีเจ็บนะอิกกี้มันต้นเกมจ๋าเลยนะครับโดนตีนี่ก็เจ็บอยู่เหมือนกัน อ่า ไปละ นาคอสรอแล้วนะครับนาคอสรอมาขึ้นมารอมา wave นี่แหละนะครับนะแต่เพียงแค่ว่าเขาอยู่ในพุ่มไปก่อนไม่โชว์ตัวนะอันนี้ผมเดินลัดขึ้นไปเลยนะเพราะว่าฟอร์เรนเขา ไม่น่าจะดักลำนะครับนะผมก็เลยเออเดินเข้าพุ่มนี้มาแต่ว่าฟอร์เรนเนี่ยลงน่าจะลงไปแล้วนะครับนะเออรู้สึกว่าลงไปแล้ว อืมยูเอโดน first blood ไปนะครับอ่าเห็นไหมฟอร์เรนลงมาแล้วนะครับอ่าเขาไปแท็กกลางแต่ว่าผม จะเดินลัดไปย่ำกระหม่อมไงหาจังหวะย่ำกระหม่อมแต่ไม่ได้นะครับฟอร์เรนเขามาเห็นพอดีแต่ตอนนี้ช็อตนี้เล่นไม่สวยฮะ ทีมเราโดนไปสอง kill นะครับโอ้โหช็อตนี้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ต้องต้องยอมต้องยอมต้องยอมเสียมังกร โหลูกนี้ผมน่าจะรับ wave กลางไปก่อนเนาะเออแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับมันเพื่อนเราเล่นไม่ได้อะเพื่อนเราตายนะครับอันนี้ผมก็หลบหลบฟอร์เรนมานะครับยังไงฟอร์เรนจะเอาไหม อืมฟอร์เรนไม่เอานะครับ ต่างคนต่างไม่เอาคือต้องบอกเลยว่ายิ่ง rank สูงนี่คือยิ่งสู้กับฟอร์เรนยากนะแพนด้านะครับแล้ว patch เนี่ยแพนด้ามัน เล่นยาก นะครับแล้วมันไม่ได้ meta เหมือนไอ patch เก่าๆที่ผ่านที่สอง season ที่ผ่านมาเออเพราะว่า โขดหินมันเยอะนะครับคือไอ season เนี้ยโขดหินมันเยอะนะครับตั้งแต่เปลี่ยน map ใหม่มา แพนด้ามันมี skill ข้ามขือสอง skill ไงก็คือไอ skill ย่ำกระหม่อม Skyfall แล้วก็ skill สองนะครับที่ข้ามขือได้นะครับส่วน skill หนึ่งมันข้ามขือไม่ได้ไงมันมันสั้นนะครับนะเออแต่ว่าก็มันพอเล่นได้นิดนึงแหละ rank สูงคือมันมันเล่นยากนะครับแพนด้ามันเล่นยากเออสำหรับผมเลยนะแล้วยิ่งฟอเรนติโน rank สูงนี่คือเขา เชิงเขาหนาด้วยเออเขาลำแบบโหดด้วยนะ ก็เลยไม่ค่อยได้บวกกันตรงๆสักเท่าไหร่นะเพราะเขาลำโหดนี่แพนด้าก็สู้ยากนะเออ ยิ่งฟอร์เรนลำโหดนี่แพนด้ายิ่งสู้ยากนะครับ โอเคเคลียร์ไปครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่า อันนี้ผมรอ mage นะอ่าอันนี้คือผมเล่นเล่นรอ mage นะครับรอ mage เขามารับ wave ด้วยอ่าก็ถือว่า แฟร์ๆกันไปนะครับเสมอกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รอ mage นี่คือเราอาจจะโดน mage ด่าได้ นะครับเวลาผมเล่น offlane ผมจะชอบรอ mage มารับกลางอยู่เสมอนะครับนะเพราะว่า ใจเขาใจเราเนาะเออเราตัด wave ไปเขาก็ไม่ได้เงินนะเออเขาก็ช่วยทีม แบบยังไงอะเสียการเงินเออนะครับนะการเงิน timing มันเสียไงแล้วเขาจะจนเราได้เขาจะไม่เกิดนะครับในจังหวะนี้มี fight ไหมยังไง ฟอร์เรนอาจเดินหนีมาก่อนนะครับ แต่เกมนี้โอ้โหบอยตึงนะสามสิบนาทีอ่ะครับเล่นไปสามสิบนาทีแบบยังจะแบบยังจะชิงชิงแชมป์ เออไอจังหวะนี้ฟอร์เรนเข้ามาลำแล้วผมย่ำกระหม่อมสวนไปแล้วออกมาก่อนนะครับยังไงจังหวะนี้ อืมฟอร์เรน ulti ว่าวนะ ulti ulti ว่าวนะเรานะครับก็ถือว่าปล่อยๆไปนะครับนะเพราะว่าเขาพลาดไปแล้วเขา ulti ว่าวไปนะครับเอาเลนล่างสวยนะเพื่อนผมเก็บไวโอเลตมาได้ shutdown ครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับนะ offlane เขาก็จะเล่นเล่น safe นะครับนะ เห็นไหมดูจากฟอร์เรนให้เลยคือเขา ulti พลาดปุ๊บเขาไม่เล่นต่อนะ นะเขาก็จะประประมาณว่า play safe เออนะครับโอเคอันนี้ผมก็รอเคลียร์เคลียร์ creep ในป้อมนะครับเพราะออกไปผมกลัวมันมีคนมาซ้อนแต่จังหวะนั้นก็ ออกไปรับได้แหละนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราก็อยู่กึ่งๆบนด้วยครับเพราะมันเล่นกลางกันหมดแล้วไงเลนล่างมันแตกแล้วเขาเขาเตรียมสลับไงนะครับ โหเมื่อกี้เพื่อนผมซูมโดนอีกกี้ผม Skyfall ย่ำกระหม่อมเลยนะ flicker เลย แต่ไม่โดนนะเมื่อกี้ต้องขึ้นมาเคลียร์บนก่อน ฟอเรนโนอุ้ยหลบมากระโดดหลบมาผมโดดไม่โดนนะตอนแรกผมก็กะจะโดดหนีหนีมาเคลียร์ creep เออนี่แข็งไป แต่ผมก็สวนไงป้อมยิงแรงนะเออป้อมยิงแรงป้อมยิงแรงนะครับ แล้วจังหวะนี้คือผมเห็นแล้วล่ะว่ามูลาดมาน่ะเห็นไหมมูลาดมาผม flick หนีเลยครับต้องต้อง flick เลยเพราะว่า ผมไม่อยากให้เขาตีเพิ่มนะถ้าเขาตีเพิ่มนี่ผมโดนสับอาจจะตายได้เลยนะเพราะผมเสียแข็งไปแล้วอ่านี่ผมก็ต้องลองสลับมาเล่นล่างนะครับเพราะว่าเพื่อนผมขึ้นมาละ อ่า โอ เอ็ม เอ็กซ์ เอลสูขึ้นมาอ่าเก็บฟอร์เรนได้ครับสวยครับผม ยูเอก็มีขอโทษอะไรกันไปครับก็ ผมสังเกตดูครับก็คือ rank แบบสูงๆเนี่ยเขาจะแบบถ้าเล่นพลาดเขาก็มีขอโทษกันบ้างอะไรบ้างนะครับนะเออก็ถือว่านานๆทีจะเจอทีมอย่างนี้นะครับนะคือแบบว่า ถ้ามันผิดพลาดไหนเออก็ขอโทษกันเนาะเออนะครับถือว่าดีถือว่าดี เพราะปกติเวลากดกดสองกดโซโล่เงี้ยจะเจอด่ากันเยอะนะครับ เป็นไงอิกกี้จังหวะนี้โอ้โหอิกกี้ ไม่แหลมเลยนะครับนะแต่จังหวะนี้คือผม มาเล่นกับนาคอสนะครับ อ่านี่เคลียร์ปูไปปุ๊บอ่ารอดักเลยฮะจังหวะนี้ รออิกกี้แหลมนะครับอ่าจังหวะนี้แหลมนะอิกกี้แหลมสวยครับดักสวยฮะนาคอสโอเคได้ kill มาครับหนึ่ง kill ยำกระหม่อมไปทีนึง แล้วผมก็ลงไปรับล่างก่อนนะครับ ผมจะต้องแบบไอเคลียร์เคลียร์ wave นะครับนะเคลียร์ wave ก่อนเข้า fight อ่ะโอเค เพื่อนเราเล่นกลางกัน ผมก็เลยมาตีนกก่อนนะครับมาเปิดเปิดปาก อ่าจังหวะนี้ฟอร์เรนอืมฟอร์เรนมาเคลียร์ก่อนนะครับผมไม่ไม่ไม่สู้ไม่สู้นะครับนะปล่อยให้ฟอร์เรนเขาเคลียร์ไปนะครับถ้าเพื่อนไม่เติมผมไม่สู้นะเพราะว่ามันโซโล่ยากอ่าจังหวะนี้จับสวยครับย่ำกระหม่อมไปทีนึงโอ้โหเรียบร้อยนะอ่าไวโอนี่ไวโอยิงนะผมก็บังให้อารัมครับผมเผื่อไว้เผื่อไว้อ่าได้ป้อมกลางมาครับผมแต่ว่ายูเอะน่าจะตายนะโดนฟอร์เรนลำตายครับผมผมไม่มี ulti ครับผมก็บอกเพื่อนไปว่าผมใช้ ulti ไม่ได้ครับ ulti เหลือประมาณห้าวิ โอเคเทน ดาบนะครับ <laughs> เทนยกดาบไปแล้วอืมเขาอยู่ล่างเขาเอามังกรนะครับอ่าเนี่ยฮะลงมาละ เอามังกรนี่คือต้องมาไดล่างแน่นอนนะครับไม่ไม่ตัวก็สองตัวนี่แหละนะครับเพราะเขาอยู่ใกล้ตำแหน่งนั้นสุด โอเคจังหวะนี้เมื่อกี้นาคอสเอา dark ได้เราได้ object คืนมาโอ้ยยังไม่โดนนะเอ้าแล้วเขา ulti ไม่โดนเราก็ใส่เลยใส่โอ้โห ปลาดอกสวนมา คือถือว่าเจ้าเจ้ากันนะครับนะวาวคู่ว่าผม ulti ไม่โดนเขาว่า ulti ไม่โดนนะ แต่จังหวะนี้อยู่ข้างบนมันสู้กันละกลางมี fight กลางมี fight เอ้ยวอลเลนเจอหน้ากัน แล้วจังหวะนี้ flicker ย่ำกระหม่อมแต่ว่าโอ้โหโดนเทนผลักออกมาฮะแล้วไวโอเขาเสียแข็งโอ้โห ถ้าเมื่อกี้นี่ เทนไม่ถ่ายออกนี่ผมน่าจะได้ไวโอนะ นะครับแต่ว่าเขามีแข็งไง ถ้าถ้า <laughs> ถ้าเกิดเขาแข็งก็คือผมยังยืนรอได้นะแต่แต่เทนเขาถ่ายออกมาละ นะครับโอ้โหจังหวะนี้เทนถ่ายออกมาก่อนพอดี โอเคนะนี่รีกลับก่อน แต่เกมนี้ผมก็ไม่ได้โชว์ไอ้ฟอร์มอะไรมากเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าเกมนี้ผมก็มีช็อตโง่เยอะนะอันนี้ผมพูดนะผมมีช็อตโง่เยอะมากนะครับเกมนี้ ไม่ได้โชว์โหดอะไรมากมายเลยด้วยซ้ำนะนานๆทีผมจะทำคลิป อาร์ วี ทีนะไม่ได้ทำคลิปไอ อาร์ วี บ่อยนะครับส่วนใหญ่ทำแต่คลิป Blox Fruits นะการพูดการอะไรก็อาจจะไม่ได้พูดออกมาเต็มที่ซะเหมือน Blox Fruits สักเท่าไหร่นะครับเป็นกลาง fight กันบ่อยมากนะครับ fight กันบ่อยจริง แล้วจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ผมเข้าผมจะเข้าใครดีแต่ผมอืมแต่เขาทิ้งร่างเงาไว้เราดักรอยืนรอดักไว้ก่อนแต่ว่าไม่กลับมาหรอกนะครับกลับมาก็ตายแน่นอนโอ้เกมนี้ผมแช่แช่ร่างยาวนะอนาคตเก็บไวโอได้สวย ผมเกมนี้ผมขึ้นตัดเลือดช่วยอ่าเอ่อยูเอนะครับนะเพราะว่าฝั่งเขามีฟอร์เรนกับเทนนะครับนั้น มันดูดเลือดแรงเออแล้วโอ้โหไม่ได้ครับอิกกี้เขาเห็นเราก่อน แล้วจังหวะนี้ flicker อ๋อไม่มี flicker แล้วย่ำกระหม่อมปกติแต่เขา flicker หนี เราติด flicker ย่ำกระหม่อมเออติดคำเนี้ยนะครับแต่ว่าเราเมื่อกี้เราไม่ได้ flicker ไงเราย่ำสด เอ้ยหืมมูลาดเกือบตายมูลาดเกือบตายนะครับ ผมก็แช่ล่างแบบยาวนะคือเกมนี้ผมแช่ล่างยาวมากนะครับรอรับ wave เนี่ย wave ล่างนี่โหผมแบบอยู่ตลอดนะครับเพราะว่านาคอสเขาจะดูแลเลนบนซะส่วนใหญ่นะเกมเนี้ยนะครับที่ผมสังเกตนะคือนาคอสกับแพนด้าเวลามันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องแยกแยกเลนกันสักเลนหนึ่งอะนะครับนะไม่ไม่กลาง ก็บนอะนะครับนะแบบแพนด้าล่างนาคอสบนเงี้ยนะนะคอยแบบว่าเคลียร์ wave นะครับนะเออเคลียร์ wave ก่อนเข้า fight สองเลนนะครับคือมันจะสะดวกตรงนี้แหละนะครับก็คือแพนด้ากับนาคอสมันแยกดันกันได้นะแล้วแยกดันกันคนละเลนเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะต้องมาคอยพะวงเรื่องการรับ wave นะครับแล้วเวลาเราเข้า fight เนี่ยเราก็จะเข้าได้รวดเร็วด้วยเพราะสองตัวนี้มันเร็วนะมันเติม fight ได้เร็ว อ่าจังหวะนี้มาแล้วอิกกี้แล้วจังหวะนี้ย่ำกระหม่อมไปทีนึงได้อิกกี้มาแล้วได้เทนไหมเทนยังไง เทนเทนไปแล้วโอ้โหเทน โอ้โหไม่ได้เทนนะเทนมันหนาเกินไปมันหนาเกินไปนะครับ แต่นี้ผมถอยมาละนะครับเพราะว่าไม่มี ulti เล่นอ่าตอนนี้ ulti กลับมาละนะครับนะแพนด้า ulti cooldown ไวแล้วผม flicker ย่ำกระหม่อมเก็บไวโอไว้ได้นะครับนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงโอ้โหจับฟอร์เรนได้สวยฮะอารัมแต่ว่าผมโอ้โห damage ไม่พอแล้วผมตายแน่เลยเรียบร้อยฮะฟอร์เรนมีล็อกชิวแล้วกดล็อกชิวสวนเลยเมื่อกี้โอ้โหสุดยอดจริงๆฟอร์เรนเอาแล้วฟอร์เรนดอกว่าวครับดอกว่าวยังไงจังหวะนี้โอ้โหก็ไม่รอดเนื้อมือของเทนอยู่ดีฮะยูเอ โอ้โหจังหวะนี้ก็คือแบบบวกกันใส่กันมันนะครับแต่ว่าโอ้โหแวนการ์ดเราวิ่งไปละวิ่งไปหลอยหลอยล่างละนะครับนะทุกคนดูเลยสังเกต minimap เรียบร้อยฮะ เลนล่างโดนแวนการ์ด สอยไปเดี๋ยวไหมเพื่อนผม โอ เอ็ม เอ็กซ์ ยิงยังยิงไหมอ่ายังยิงอยู่ยังเคลียร์ creep อยู่นะครับนะด้วยพลังแห่งการยิงปกติเลนบนเขาจะปิดนาคอสนะอ้าวแต่ว่ามูลาดมาฮะ มูลาดมาล่าง มูลาดเขาดันล่างมานะช็อตนี้ แล้วเขาจะเข้ามาสับแล้วจังหวะนี้ผมย่ำกระหม่อมดักล่าง ulti ไปฮะแล้วจังไงจังหวะนี้หัวแตกนะครับเรียบร้อยเลยโดนเอลสูเพื่อนผมยิงหัวแตกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับนะเขาสับมามีผมกระโดด ดักล่าง ulti เลยนะครับคือมันเขาจะฟันประมาณชึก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 อะประมาณกี่แฉกประมาณห้าแฉกมั้งเออแล้ว ulti เขาจะมีแบบจังหวะให้แบบว่า โดน skill เราได้ไงก็คือเราจะ ulti ย่ำกระหม่อมเนี่ยดักล่าง ulti เขานะครับแล้วตอนนี้เขาสับนะเออผมก็ชอบใช้วิธีนี้ดักมูลาดนะครับผมจังหวะนี้จะขึ้นบ้านนะคือต้องบอกเลยว่าฝั่งเขาเล่น safe มากนะเวลาจะขึ้นบ้านก็คือขึ้นยากมากเพราะว่าตัวเขามีตัวกันบ้านเยอะนะครับนะอย่างไวโออิกกี้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีเทนไถ่ creep ออกอีกนะคือ ตัวกันบ้านชั้นดีนะฝั่งเขาอะนะครับไวโอก็กิ้งแล้วก็ยิงตอดตอดคีไปนะครับนะเออคือ อย่างว่าแหละนะครับนะไวโอเขา อดีตกอเลียสนะครับนะคือ การเล่นเขาต้อง safe อยู่แล้วแล้วจังหวะนี้เล่นบน fight กันนะผมไม่ได้ไปผมเคลียร์ creep อยู่แล้วจังหวะนี้ยังไงโอ้โหเพื่อนเราเจ็บหนักกันหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ต้องถอยมา ต้องถอยมาเลยครับเมื่อกี้รู้สึกว่าอารัมจะเข้าไปจับไวโอในป้อมเลยป่ะเออผมดูไม่ทันนะครับแล้วน่าจะเข้าไปจับอารัมในป้อมเลยเอ้ยไม่ใช่ดิเออเข้าไปจับไวโอในป้อมพูดผิดนะครับอืมแต่ก็ได้ไวโอมานะครับ ไอ้เจ้าช็อตนี้ผมจะไม่เคลียร์ล่างนะผมจะรีบไป dark เลยนะเพราะว่า dark ขึ้นอืม dark เกิด ตอนนี้เพื่อนผมก็ไปวาง trap รอ ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามูลาดเข้ามาสับไม่เลิกเลยว่ะเพื่อนผมต้องถอยแล้วเจ็บนะครับมูลาดสับแรงนะ late game นะโอ้เขาเห็นว่ะ <laughs> เขา ward ward มาพอดีเลยนะผมก็กัก skill ทำไมก็ไม่รู้ช็อตเนี้ยถามว่าทำไมช็อตนี้ผมไม่กระโดดสวนไปครับเพราะว่า คือมัน late game แล้วอะถ้ามันพลาดทีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับผมก็เลยไม่กล้าเสี่ยงนะช็อตเนี้ยเห็นไหมผมก็ยื้อมูลาดเพราะฝั่งเขาเป็นมูลาดป่านะผมก็ต้องยื้อไว้ นะครับ คือยื้อไว้ไม่ให้เขาไปตี dark ไงเออพอเห็นเขาเห็นผมเลือดน้อยปุ๊บเขาจะหิวเห็นป่ะเห็นป่ะเขาจะหิวนะครับเขาจะแบบ กวนแต่ผมไม่เลิกไง แล้ว dark เขาก็ไม่ได้ตีฮะนะเขาวิ่งไปเคลียร์ trap แล้วเพื่อนผมก็ขึ้นไปละฝั่งผมขึ้นไปละตอนนี้นะครับอารัมขึ้นไปโซนละผมก็รีกลับไปครับเขาก็ไม่ได้ตี dark สักทีเขาโมแต่ไล่ผม ผมก็เลยยื้อไว้ให้เพื่อนได้จังหวะหนึ่ง จริงๆเกมนี้ผมไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะครับเพราะว่า ยู เอ ตัดเลือดถ้าเกิดเขาโปรแม่นๆก็ตัดฟอร์เรนได้แล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่า ผมเนี่ยเน้นความสามัคคีเป็นหลักนะครับนะเออถ้าเกิด ยู เอ ตายเงี้ยเออยังพอผมยังพอตัดเลือดช่วยได้นะครับนะแต่ตอนนี้คือเปิด dark ไม่ค่อยสวยนะครับนาคอสตายไปก็ต้องยอมถอยมาแต่ช็อตนี้จับฟอร์เรนสวยครับ ฟอร์เรนตายไปผม flicker ยังว่าผมใส่ไวโอแต่ว่าไม่โดนฮะแต่ว่า skill อื่นยังโดนอยู่ยังโดนอยู่แต่ว่าเสียกอเกิดผมไม่มีกอเกิดแล้วผมก็ต้องถอยออกมาโอ้โหแต่ไม่ทันนะครับโอ้โหช็อตนี้คือต้องบอกว่าเสียดายมาก นะครับผมโคตรเสียดายเลยคือแบบ เขามีก่อเกิดนะครับแต่ก็มองในแง่ดีคือเขาเสียก่อเกิดไปนะครับนะเออไวโอเสียก่อเกิดไป ผมก็ไม่มี skill หนีด้วยเมื่อกี้คือ skill มัน cooldown อยู่หมดเลยนะครับนะโอ้นี่แล้วคือผม ออกตัดเลือดด้วย Omni Arm ด้วยนะครับคือลองกินุสด้วยอ่ะนะครับลดลด cooldown แบบสุดๆแล้วนะ แม่ skill สองยังมาไม่ทันนะครับนะเสียดายมากช็อตเมื่อกี้ถ้า skill สองมาทันนั่นก็น่าจะหนีได้นะ แต่มาไม่ทันทำไงได้แล้วเขาฟื้นจากเกาะเกิดไวมาก ช็อตนี้ได้ dark ไปแต่ว่านาคอสเข้าไปเก็บมูลาดได้โอ้โหช็อตนี้สวยช็อตนี้สวย นะครับ ตอนนี้นาคอสสวยมากแต่ว่านาคอสเข้าต่อเข้าไปเอาไวโอต่อแต่ว่ายูเอมา poke ไม่ทันนะครับนะโอ้โหเสียดายมากนะรู้สึกว่าไวโอจะมีเคียวด้วยนะเมื่อกี้ นะครับเออไวโอเขาน่าจะมีเคียวนะครับแล้วมาเคลียร์ vanguard ไปก่อนนะตอนนี้ตีนกไว้นะเผื่อแบบว่าเปิดป่าเขาไงเวลาแบบว่าจังหวะ อ่า God Slayer หรือว่า dark ขึ้นเนี่ยเราก็ยังพอดูได้ว่าเออเขาอยู่ป่าฝั่งตัวเองอะไรเงี้ยแบบสมมติเขาเผลอเดินมาเหยียบไอ้ตำแหน่งเปิดป่านะครับนะ patch เนี้ยมัน มันดีตรงที่ว่ามันตัวใหญ่มันไม่มีฮะเออก็สเลเยอร์ตัวใหญ่มันไม่มีแต่มันน่ารำคาญตรงที่ว่าแวนการ์ดมันปิดป้อมได้ฮะแล้วคือมันอึด อึดมากนะครับไอแวนการ์ดตัวเล็กมันมันมันตัวเล็กก็จริงแต่มันอึด นะครับแล้วมันไม่มีตัวใหญ่แต่มันก็อึดอะไอพวกตัวเล็กอะนะครับแล้วมันปิดป้อมได้อีกแบบเนี้ย ค่อนข้างน่ารำคาญเลยโอ้โหแล้วจังหวะนี้มีการ fight เกิดขึ้นแต่ผมไปไม่ทันแล้วจังหวะที่ผม flicker ย่ำกระหม่อมใส่ไวโอไปแต่ว่าไวโอไม่ตายฮะมีติดเคียวแล้วผมสับเคียวขึ้นมาช็อตนี้ยังไงไวฟอร์เรนเข้ามาลำแต่ว่าผมยังหนีได้อยู่โอ้โห โชคดีเลยฮะสับเคียวทันแล้วโอ้โหฟอร์เรนลำยาวนะฮะติดแบบนางลำครับผมโอ้โหลำยูเอมาได้แล้วนาคอสพยายามหนีครับ นาคอสหนีได้อยู่แล้วเออหนีได้ครับนาคอสหนีได้เพื่อนผมก็ต้องมาคอยเคลียร์แวนการ์ดนะครับนะต้องมาคอยเคลียร์ด้วยแล้วคือมันมันยิงแรงฮะเออมันยิงแรงไม่พอมันผมก็ต้องรอเคลียร์ใกล้ๆป้อมนะเพราะผมไปเคลียร์ลึกไม่ได้ แล้วช็อตนั้นนาคอสนะครับนาคอสอ่านาคอสได้ไบโอไปก็สวยครับผมถ้าเกิดไปเคลียร์ลึกนี่คือเราใส่ skill หมดแล้วแบบฟอร์เรนอาจจะดักลำเราได้ไงครับเราต้อง save ไปก่อนช็อตนี้ได้เทนมาครับอ้าวฟอร์เรน ulti ว่าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมจับอย่างนี้ตาย ครับ จับงี้ตายเลยนะเออจริงๆช็อตเนี้ยมันมันดูแบบดูเหมือนจะจบได้นะเออแต่จริงๆจบไม่ได้นะครับคือช็อตเนี้ยผมต้องบอกว่าผมแบบโง่มาก คือแบบผมแบบด่าตัวเองเลยช็อตเนี้ยผมโคตรโง่นะครับ เล่นแบบโง่มากคือแบบเนี่ยคือผมสไลด์เข้าไปให้อิกกี้มันมัน poke ให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะนะเออคือช็อตนี้ผมแบบช็อตโง่เลยนะครับนะเออด่าตัวเองเลยฮะทีนึงในคลิปนะช็อตโง่มากอะถ้าเกิดใจเย็นกว่านี้นี่คืออาจจะแบบว่ามีจังหวะได้ barrack นะเออแต่ช็อตเมื่อกี้โง่ไปหน่อยตอนนี้ wave ล่างก็สูงแล้วนะครับนาคอสไปเคลียร์ไว้เมื่อกี้ ตอนนี้คือ dark ขึ้นละมาเดี๋ยวเราตี dark เลยครับ ยำกระหม่อมไปเลย อ่าตอนนี้เทนมาโซนแล้วนะเทนมาโซนแล้วเราเราตีไปเลยฮะเพราะว่าเขาอยู่ล่างกันเมื่อกี้โอเคได้ dark มาตอนนี้ต้อง คือตอนแรกผมกะจะรีนะเพราะเลือดผมมันเหลือครึ่งหลอด แต่ว่าอารัมเมื่อกี้อารัมเขา flick เข้าไปเลยนะเขาจะ flick เข้าไปจับตัวสำคัญแต่ว่ามันไม่มีตัวสำคัญให้จับไง <laughs> นะครับก็เลยต้องรอดูเชิงมาก่อนว่าเพื่อนจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับแล้วช็อตเนี้ยผมแบบ ผิดพลาดไปนิดนึงอ่ะคือ ตอนแรกผมคิดว่าผมอ่ะ จะซื้อก่อเกิดได้นะเพราะว่าผมจะสับเป็นสร้อยเขียวแล้วก็เอาเลือดนะแต่ว่า พอจะซื้อก่อเกิดกับเสือกเงินไม่พอนะคือช็อตเนี้ยผมก็โง่อีกอีกช็อตหนึ่งละเพราะว่าคำนวณเงินผิดพลาดไปนิดนึงนะครับแล้วโอ้โหช็อตนี้ผมตายแบบตายเลยนะครับไวโอขึ้นล็อกชิลมานะครับเขาใช้เคียวปุ๊บเขาขึ้นล็อกชิลมาเพราะว่าสับของนี่แหละโอ้ยฟอร์เรนมีล็อกชิลโอ้โหหนาแบบหนาเตอร์นะครับ เกมนี้คือแบบหนาหมดเลยฮะทุกตัว ยกเว้นอิกกี้มูลาดนะครับโอ้โหช็อตเมื่อกี้เพื่อนผมลูกซองใส่อิกกี้สวย แต่ว่าก็โอ้โหนาคอสก็สวยเหมือนกันนะได้ไวโอมาแต่นาคอสจังหวะนี้จะหนีได้ไหมหนีได้ครับผมโอ้โหเฉียดตูดไปแล้วไม่รอดแล้วครับผมโอ้โห โดนเทน ยกดาบเอ็กคาลิเบอร์ไปครับนาคอสถึงกับเดี้ยงนะต้องบอกต้องยอมต้องยอมนะครับต้องยอมตาย เออแต่ว่า wave มันสูงอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันม่วงแล้วนี่คือแบบวิ่ง wave สูงจัด เฮ้ยจังหวะนี้ฟอร์เรนอ่าฟอร์เรนเจ็บครับโอ้ฟอร์เรนมีล็อกชิลครับผมโอ้โหต้องยอมนะต้องยอมถอยเอาติดเคียวด้วยแต่ว่าฟอร์เรนก็รอดไปมี flicker โอ้โห เกือบได้นะเกือบได้ ล็อกชิลนี่คือแบบตัวยื้อชีวิตเลยนะ <laughs> เออแล้วตอนนี้ผมก็ได้ก่อเกิดกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับนะก็ตอนนี้คือผมกะจะขึ้นไปเอามูลาดนะครับแต่ว่าไวโอเขาซ้อนนะช็อตเนี้ยเนี่ยผมเนี่ยรอดักเลยฮะ ปึ๊บเนี่ยดักแต่ก็ได้มูลาดมาแต่ไวโอเขาซ้อนนะครับผมก็เลยต้องยอมหนีออกมาโอ้โหจังหวะนี้ผมติดโดน Curse of Death พลังแฝงของมูลาดนะเสียก่อเกิดไปเลยฮะ แล้วก็เกิดผมก็เสียรอบสองแล้วด้วย จังหวะนี้ผมจะสับเคียวเออสับเป็นเคียวแล้วก็เข้า fight แต่ว่า โดน skill อิกกี้อ่ะเกือบตายครับเมื่อกี้เลยต้องยอมรีออกมาก่อนต้องยอมรีฮะเขาอารัมบอกว่า ulti จะพร้อมอีกสิบวิเดี๋ยวเขาขึ้นบ้านไปแล้วนะแต่ว่าผมรีไปคือช็อตเนี้ยผมก็โง่ช็อตหนึ่งแล้วนะครับคือทุกคนเห็นไหม wave ล่างมันเข้าอ่ะคือผมไปจบได้แต่ผมแบบตอนนั้นผมสนใจไวโอเพราะผมจะไปช่วยอารัมแต่ว่า ผมไม่น่าไปช่วยอารัมนะเมื่อกี้คือผมดูผิดพลาดไปนิดนึงผมมัวแต่สนใจใน map แบบว่าเอ้ยอารัมโดนว่ะก็ไปช่วยอารัมนะครับแต่ว่า จริงๆอ่ะถ้าเกิดผมมาเร็วเนี่ยมันจบได้นะเออติดเคียวนะแต่ว่าไม่ทันนะครับ ช็อตนี้คือแบบผมตอนนั้นผมคิดในใจนะในเกมสดๆอ่ะคือแบบ ผมแม่งผิดพลาดมากอ่ะนะครับผิดพลาดแบบ ผมกุมขมับเลยอ่ะนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะที่เพื่อนไม่พิมพ์ด่าไม่อะไรนะครับนะเออคือถ้าเกิดไอช็อตเมื่อกี้มันถึงขั้นแล้วแพ้อ่ะนะครับแล้วโหผมแบบนอนไม่หลับจริงนะเพราะตัวเองแม่งทำผิดพลาดอ่ะถูกป่ะ อืมแต่แบบ ยังดีอะที่เพื่อนเขาไม่พิมพ์ด่าไม่อะไร นะก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่ เจอทีมสุภาพนะแล้วคือเมื่อกี้ถ้า จบได้จริงๆอ่ะมันจบได้นะแล้วแต่ว่าผมอ่านเกมพลาดไปนิดนึงนะครับแล้วคือยอมรับเลยว่าช็อตเมื่อกี้ผมโง่จริง อ่านเกมผิดพลาดมากครับแล้วเขาได้ dark ไปตอนนี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะคือที่ผมคิดไว้ในหัวตอนนั้นนะผมแบบกะจะเข้าไป ย่ำกระหม่อมเอ่ออิกกี้กับไวโอแบบเก็บสองนะเพราะว่าเขาจะเข้าไปซ้อนอารัมนะแต่ว่าผมลืมดู map ไงว่า wave ล่างมันดันสูงนะครับคือมันจบได้เลยเมื่อกี้ช็อตไม่ถ้าเกิดผมไปเร็วกว่านี้นะเออก็เลยแบบ แม่งผิดพลาดมากนะครับ ผมเลยแบบ ตอนนั้นผมก็เครียดนะแต่ว่าก็ต้อง เล่นให้เต็มที่ต่อเพราะว่าเกมมันยังไม่จบนะครับอืมก็ ถ้าเข้าได้ผมก็เข้านะครับแล้วก็พยายามมาเล่นกับเพื่อนบ่อยๆละ จังหวะไหนเคลียร์ wave ได้ผมก็เคลียร์ นะครับ อืมไวโอนี่เขากิ้งมายิงนะแต่ว่าผมไม่มี skill เข้า นี่ผมก็ต้องค่อยๆเคลียร์ vanguard นะ เออเพราะว่า vanguard เริ่มหนาแล้ว ยิ่งแบบมันนาทีเยอะเงี้ย vanguard มันยิ่งหนา ผมก็ต้องแบบ เล่นดีๆอ่ะนะครับ ถ้าจะเคลียร์จริงๆก็ต้องช่วยกันเคลียร์นะครับเพราะว่า vanguard มันอึดแล้วก็แรงด้วย ยิ่งนานๆเนี่ยโอ้โหไอ้พวก creep อะไรพวกนี้มันยิ่งแรง อ่ะโอเคเคลียร์ได้ละผมก็จะ ไปเคลียร์แวนการ์ดเลนล่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมรีก่อน เพราะว่าแวนการ์ดมันยิงแรงด้วยแล้วก็ฝั่งเขาก็โดนผมโดน poke มาค่อนข้างที่จะ โดนโดนอยู่แหละเออนะครับ ยูเอโดนไล่แต่ว่าผมไปเคลียร์ล่างไม่ได้แล้วต้องจังหวะนี้ผมต้องเล่นละ นะที่คิดว่าตอนนั้นคือจะไปเคลียร์ล่าง แต่ว่าเขาบีบมาขนาดนี้คือเขาจะขึ้นบ้านแบบจะขึ้นจบเลยแหละนะครับกะจะแบบ fight เดียวจบเลยนะครับแต่ว่าต้องต้องโฟกัสที่ ไว โอ นะครับคือตอนนี้ผมแบบพยายามโฟกัสที่ ไว โอ แบบโฟกัสแค่ตัวเดียวเลยฮะจังหวะนี้อารัมเข้าไป flick จับ ไว โอ สวยครับแต่ว่าจังหวะนี้ผมยืนรอนิดนึงอ่ะเขา ulti แล้วเทน ulti แล้วผมเข้าไป flicker ย่ำกระหม่อมกลางวงอือหือแล้วได้ไวมูลาดมาอีกเหลืออีกกี่ตัวเดียวจังหวะนี้ยังไงแล้ว triple kill ไปครับผมอือแล้วผมหนีมาจังหวะนี้เทนบอกว่ามึงไปไหนมึงมานี่ก่อนแล้วกูก็เรียบร้อยนะครับผมโอเคเทน flick มาแล้ว flick มาไถ เออถ่ายปุ๊บ flick มาผมตายเลยเมื่อกี้นะก็ถือว่าเป็นช็อตที่ไม่คาดคิดเหมือนกัน นะแล้วช็อตนี้ก็จะขึ้นบ้านจบแล้วนะแต่ว่านาคอสนี่สู้เทนไม่ได้นะครับนะเทนมันแรงมาก นะครับนาคอสเขาก็พยายามสู้นะแต่ว่าเทนมันแรงนะครับเทนมันเป็นแท้งแบบเหมือนไม่ใช่แท้งอะแม่งเหมือน assassin อะ ฮะ โอเคตอนนี้เพื่อนผมมาขึ้นบ้านแล้วนะครับนะเดินไล่ยิงปกติไป อืมแล้วเทนเขาว่าพยายามจะกันบ้านสุดชีวิตเลยนะ แต่เพื่อนผมยิงบ้านฮะยิงบ้านยิงทีละเม็ดยิงทีละดอกละพันเออเม็ดละห้าเอ้ยเม็ดละพันเม็ดละพัน โอ้โหแล้วเทนเก็บสองนะแต่มีก่อเกิด จังหวะนี้คือเทนแบบกันบ้านจัดอะนะครับแล้วเพื่อนผมยิงแล้วยิงเม็ดละพันเม็ดละพันเอายังไงจังหวะนี้นาคอสปาดไปจบเกมเรียบร้อยครับผมโอ้โห นี่ต้องบอกเลยว่าผมลุ้นใจหายใจแป้วเลยนะคือถ้าเกิดแบบแพ้นี่คือผมแบบ คิดว่าตัวเองแม่งผิดพลาดมากเลยที่ไม่ยอมไปจบเลนล่างนะแต่ว่าโชคดีที่ชนะมาได้นะครับ เกมนี้ก็ปาไปสามสิบกว่านาทีอะนะครับแล้วคือ มันนานมากนะครับโคตรนานเลยก็ว่าได้ นะ เกม เอ็ม วี พี ก็เป็น ยู เอ นะครับผม คือเกมเนี้ยผมแบบ ค่าแบบเยอะนะเออสกอร์ผมนี่ถือว่า เอ้ยสกอร์ค่านี่คือผมสกอร์สวยอยู่นะแต่ว่า damage ผมน้อยนะครับนะคะแนนรวม เอ็ม วี พี มันก็เลยแบบว่า ได้น้อยนะครับนะเออคะแนนรวม เอ็ม วี พี มันได้น้อยเลยนะครับคือจริงๆสกอร์นี่ผมว่าสวยนะค่าสิบ เออค่าสิบตายหกนะครับแล้วก็ assist อีกห้าสกอร์กำลังดีเลยแต่เพียงแค่ว่าผมทำ damage น้อยมากนะครับเกมนี้คือแทบไม่มีโอกาสได้แบบว่าทำ damage เยอะเลยครับคือต้องแบบ เน้นแบบอะไรอ่ะเน้นแบบความชัวร์จัดๆนะครับแล้วแบบเข้าไปล้วงเข้าไปแบบเน้นปิดจริงๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตส่องนะครับขออนุญาตส่องฟอร์เรนก่อนอ่ะฟอร์เรนก็อดีตซูนะครับผม อ่านี่ไวโอเลตนะไวโอเลตอดีตกอเลียสนะคอนยี่สิบ season นะครับคือบอกเลยว่าตึงจัด นะครับไม่คิดว่าสี่สิบกว่าดาวก็จะเจอนะโอ้โหอะไรเป็นไปได้งั้นทุกคนเนี่ยทุกคนดูดินะครับแล้วคือเขาแบบว่า เซริค่าเม็ดเม็ดม่วงอย่างเงี้ยนะครับนะเออบีจานเม็ดม่วงเงี้ย นะครับคือโอ้โห คือบางคนก็เม็ดม่วงเยอะนะครับนะเออฝั่งผมก็มีอารัมก็อดีตซูนะครับอารัมอดีตซูนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม <laughs> ถึงเจอตึงนะครับทั้งที่แบบว่ามันสี่สิบกว่าดาวเองนะก็ถือว่าเป็นเกมที่ตึงมากๆนะครับนะก็ถือว่าสู้ได้แบบดีเลยแหละนะครับนะก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม